สวัสดีครับ ได้เวลาพามาชิม ร้านล่ามาสุกี้หม่าล่าสายพาน บุฟเฟ่สองร้อยห้าสิบเก้า บาท หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบ นาที ไม่รวมเครื่องดื่ม refill สี่สิบเก้า บาทครับ ร้านอยู่กลางซอยรัชดา สิบเจ็ด ย่านสุทธิสารรัชดาครับ มาอร่อยกันได้ทุกวันเลยนะครับ <laughs> อันนี้เป็นไฮไลท์ ไปดูรายละเอียดกันเลยตามมานะบัดนาว สุกี้หม่าล่าสายพานแบบบุฟเฟ่สองร้อยห้าสิบเก้า บาท หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบ นาที เป็นหม่าล่าสไตล์ยูนนานครับ ร้านเปิดทุกวันนะครับ จันทร์ถึงศุกร์ห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืน เสาร์อาทิตย์เนี่ยเปิดตอนเที่ยงจนถึงเที่ยงคืนเลยครับ บุฟเฟ่สองร้อยห้าสิบเก้า บาทต่อท่าน ไม่รวมเครื่องดื่ม refill สี่สิบเก้า บาทครับ ถ้าไม่สั่งเครื่องดื่ม refill คิดราคาตามกระป๋องครับ ณ ร้านล่ามาสุกี้หม่าล่าสายพาน ร้านตั้งอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ถิ่นทองพาวิลเลี่ยน อยู่กลางกลางซอยรัชดา สิบเจ็ด ย่านสุทธิสารรัชดาเขตดินแดงกรุงเทพครับ เข้าได้ทั้งทางรัชดา สิบเจ็ด และอินธรรมระ สี่สิบห้า เมนูก็มีหลากหลายครับ หมูเนื้อซีฟู้ดชุดผัก ว้าว น่ากินมาก <laughs> บุฟเฟ่สองร้อยห้าสิบเก้า บาทต่อท่าน เท่านั้นเอง หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบ นาทีครับ เป็นสุกี้หม่าล่าสไตล์ยูนนาน อยากเรียนเชิญมานั่งทานกันนานๆครับ <laughs> ขอแนะนำจานเด็ดเนื้อริบอาย สันคอและสามชั้นครับ น้ำซุปมีสองอย่างครับ น้ำซุปหม่าล่ายูนนาน และน้ำซุปกระดูกหมู เรามาเริ่มกันที่น้ำซุปหม่าล่ายูนนานครับ เป็นสูตรของทางร้านเองครับ ทำเองปรุงเองไม่ได้ซื้อสำเร็จรูปมาครับ จะชอบเผ็ดช้ามากๆ หรือเผ็ดน้อยชอบแบบไหนก็บอกทางร้านได้ครับ คนไทยทานได้นะครับ กุ้งขาวไซส์ใหญ่มันเยิ้มๆว้าว น้ำซุปหม่าล่ายูนนาน น้ำซุปทางร้านก็ทำเองปรุงเองครับ เป็นสูตรเด็ดสูตรพิเศษ อยากให้ลองตามรอยมาชิม ร้านล่ามาสุกี้หม่าล่าสายพาน มานั่งทานกันเพลินๆในบรรยากาศห้องแอร์เพลงไพเราะครับ <laughs> ร้านเปิดทุกวันนะครับ จันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเปิดตอนห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืน วันเสาร์อาทิตย์เปิดตอนเที่ยงจนถึงเที่ยงคืนเลยครับ โทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์หมายเลข ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ แปด หก เจ็ด หนึ่ง แปด ศูนย์ ว้าว น่ากินมาก <laughs> ร้านล่ามาสุกี้หม่าล่าสายพานอยู่กลางซอยรัชดา สิบเจ็ด ย่านสุทธิสารรัชดาเขตดินแดงครับ ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ แปด หก เจ็ด หนึ่ง แปด ศูนย์ นะครับ ต่อมาอยากให้ลองมาชิมกันอีกน้ำซุปครับ เป็นน้ำซุปกระดูกหมู เป็นสูตรเด็ดสูตรพิเศษของทางร้านเองเช่นกันเลยครับ เพราะเขาไม่ได้ซื้อสำเร็จรูปมานะครับ เขาซื้อกระดูกหมูทุกวันมาปรุงเองทำเองครับ ต้มเองจากกระดูกหมูมาแปลงเป็นน้ำซุปหม่าล่าครับ ขอแนะนำเมนูทานเล่นยำขาไก่ยูนนาน จะทานเล่นหรือนำมาปรุงในหม้อน้ำซุปก็ได้ครับ ว้าว น่ากินมาก <laughs> น้ำซุปกระดูกหมูสูตรพิเศษทางร้านทำเอง จากร้านล่ามาสุกี้หม่าล่าสายพาน อยู่ที่อพาร์ตเมนต์ถิ่นทองพาวิลเลียน กลางกลางซอยรัชดาสิบเจ็ด จะมานั่งทานคนเดียวทานกับเพื่อนฝูงกับครอบครัวกับแฟนก็ยิ่งอร่อยครับ เพลิดเพลินดี <laughs> ร้านเปิดทุกวันครับจันทร์ถึงศุกร์ห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืน เสาร์อาทิตย์เนี่ยเปิดตอนเที่ยงจนถึงเที่ยงคืนเลยครับ อยากให้ลองตามรอยไปชิม ร้านล่ามาสุกี้หม่าล่าสายพาน เป็นสุกี้หม่าล่าสไตล์ยูนานครับ ถ่ายทำรีวิวแล้วก็อยากไปชิมอีก <laughs> น้ำซุปมีสองแบบนะครับ น้ำซุปหม่าล่ายูนานและน้ำซุปกระดูกหมู ด้านนี้จะเป็นเครื่องเคียงเครื่องปรุงต่างๆครับ เพื่อเพิ่มรสชาติความอร่อยเลยล่ะ กระเทียมสดครับ พริกอื้อหือเฉาก๊วยก็น่าทาน ว้าว อร่อยเลย <laughs> ผักชีต้นหอมก็มีครบ ลูกชิดของโปรดเลยครับอื้อหือน่าทานมาก น้ำจิ้มมีสองอย่างนะครับ คือน้ำจิ้มงาและน้ำจิ้มสุกี้ ว้าว หน้าตาแซ่บมากครับ <laughs> ชอบแบบไหนอยากปรุงแบบไหนก็จัดไปครับ อยากให้ลองตามรอยมาชิม ร้านล่ามาสุกี้หม่าล่าสายพาน ว้าว นอกจากน้ำจิ้มหลักแล้วซีอิ๊วก็มีครับ ลูกค้าสามารถปรุงเองได้ตามใจชอบครับ อือหือแซ่บเลย <laughs> ปรุงเสร็จก็มาทานกันเลยครับ เริ่มจากน้ำจิ้มงา น้ำจิ้มสุกี้ครับ อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มงาผสมสุกี้เลยครับ สองอย่างรวมกันอร่อยทีเดียว <laughs> ซีอิ๊วที่ปรุงเมื่อสักครู่นี้ครับ อร่อยเด็ดเหมือนกันเลย ว้าว <laughs> ร้านเปิดทุกวันนะครับ จันทร์ถึงศุกร์ห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืน เสาร์อาทิตย์เปิดตอนเที่ยงจนถึงเที่ยงคืนเลยครับ น้ำฟักเขียวอร่อยถูกใจผมเลยละ ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่มาอุดหนุนกันนะครับ อร่อยกันเชียว <laughs> จะมาทานคนเดียวหรือทานหลายคนก็อร่อยครับ เมนูของทางร้านก็มีหลากหลายเลยนะครับ ติดต่อสอบถามได้ ทีนี้มาดู location กันชัดๆครับ อยู่กลางซอยรัชดาสิบเจ็ด ถ้ามาจากปากซอยร้านอยู่ขวามือที่อพาร์ตเมนต์ถิ่นทองพาวิลเลียนนี้ครับ ถ้ามาจากอินธรรมราชสี่สิบห้า ร้านอยู่ซ้ายมือตรงนี้ครับ อยู่ที่อพาร์ตเมนต์ถิ่นทองพาวิลเลียน เป็นร้านห้องแอร์ครับสะอาดสะอ้าน เปิดเพลงไพเราะมีที่จอดรถครับ จุดสังเกตจะอยู่ใต้ตึกอพาร์ตเมนต์ถิ่นทองพาวิลเลียนนะครับ มาตามแผนที่ใน Google Map ก็ได้ครับ หาง่าย เพจร้านล่ามาสายพานหม่าล่า ช่อง TikTok ก็มีครับ ติดตามได้ ขอบคุณครับ สวัสดี